ต่อไปเราจะเอาเส้นใส่นะคะ
ออกมาด้วย ธรรมดาแล้วก็รสเผ็ด This one chicken อ๋อมีรสไก่กับรสซีฟู้ดเอารสอะไรคะ
ไก่
Chicken สี่อย่างเอาอะไรบ้าง
เอาข้าวโพด
corn แล้วอะไรอีกลูก
เอากุ้งสิกุ้งกุ้ง
ฮะ เอาอะไร เอาปูอัดเหรอ
ไม่เอาปวด
คานี้
เนี่ยกุ้งเฮ้ยเจียวนี่น่ารักไอตัวเนี่ย
อุ้ยเออนี่นะ
นี่
เอากุ้งเราไข่ครับลูก
อะไรอีกอย่างหนึ่งเอาอะไร เอาไข่หรือกุ้งดี
ไข่
ฮะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยไข่แบบเนี้ย หรือเอากุ้ง
เอากุ้ง
shrimp
ของน้องพิมอร่อยแน่ๆค่ะ
ของแฟนคลับเอาใส่นี้ด้วยนะ แล้วก็ and shrimp
ชื่อคืออะไรอ่ะ
กุ้ง แล้วก็ข้าวโพดก็ corn อันนี้ของแฟนคลับนะคะ อันนี้ของพริ
เสร็จแล้วนะคะของน้องพิมกับของแฟนคลับค่ะ เขาจะปิดฝาให้เราแล้วนะคะ
นี่ปิดละ อัดปิดแล้ว
はい、この通り回転できました。150度の熱い鉄板を上からぐーっと押し付けて、熱と圧力だけで
อันนี้แล้ว
蓋を一瞬に
อันนี้นะคะ
です。まだブカブカです。飛んでご覧ください。シュリンパ方向です。約120度の熱の力によって、大きな下になって出てきます。出来上がり、あったかいので、出てきたらすぐ触る。
เขาเข้าเครื่องรีดความร้อนนะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะว่ามันจะ
แนบเลยอ่ะ
นะคะ ร้อนมากเลยค่ะ
ร้อนเหรอ เออ มันอุ่นๆไง ไม่เป็นไรอ่ะ มันร้อนเห็นไหมถือให้ก่อน
แล้วนะคะของน้องพิมพ์กล่องนึงของแฟนคลับกล่องนึงค่ะ ไปจะไปใส่ถุงกันกระแทกนะคะ
ค่ะ ให้ใส่กระป๋องลงไปในถุงค่ะ ใส่ในถุงอย่างนี้น้ำพิมพ์ใส่อันแม่ใส่อันอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะใส่ โอเคเสร็จแล้วก็ insert tip of hose in the air hole of the air package เอาอันนี้ นี่ค่ะ เอานี้นะเสียบ ในอันนี้ นี่พิมพ์นี่ นี่นะคะก็เสียบงี้แล้วปั๊ม ให้ลมมันเข้าค่ะเข้าไหมคะเนี่ย ให้มันป่องๆอะค่ะเนี่ยเริ่มป่องแล้วค่ะ
นี่นะคะของจะพิมพ์กล่องแล้วค่ะป๊าป๊าส่งให้
ให้ใส่เชือกร้อย เชือก
เสร็จแล้วนะคะของน้องพิมพ์
ของคอเลยอ้าวทำไมของน้องพี่มันไม่ตั้งแบบนี้ลูกมันนอนอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรลูกอ่ะคล้องคอเลย สะพายเป็นกระเป๋าก็ได้อย่างนี้ไงคนญี่ปุ่นก็ชอบทำแบบนี้กัน
สนุกมากเลยนะคะเดี๋ยวจะเอาไปชิมที่บ้านนะคะว่าอะไรหรือเปล่านะคะ บ๊ายบาย
ชั้นบนนี้นะคะจะเป็น Cup Noodle Park ก็คือเป็นสวนสนุกอะเสียเงินเข้าไปเท่าไหร่อะ300 เยนมั้งแล้วก็เข้าไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
มากดน้ำกันก่อนนะคะ
อ่ะ กดเอาไหนเอาไหน อ่ะมันทอนเงินมาด้วยเดี๋ยวแม่หยิบเองลูกมันเป็นเหรียญเดี๋ยว เดี๋ยวแม่หยอดให้เป้าไหน160นะ เอามะนาวนะลูกมะนาว โอเค
มันทอนมาด้วยอ่ะ
มันทอนมาด้วยหยิบมาให้ป้า แม่เอาอันนี้
ขอบคุณค่ะ
ส่วนนี้ก็เป็น noodle bazaar น่าจะเป็นแบบว่าขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะขาย noodle ประเทศต่างๆอ่ะมีไทยด้วยนะของไทยก็หน้าตาเหมือนต้มยำเห็นปะ มีไทย มีมาเลมีจีนอะไรอย่างงี้มีเกาหลี
พาไปดูพิพิธภัณฑ์ Cup Noodle นะคะเป็นสมัยก่อนนู่นจนมาปัจจุบันนี้นะคะ ตั้งแต่ปี 1958 นู่นนะคะ
ก่อนแม่เกิดอีกอ่ะก่อนแม่เกิดตั้งนานเนี่ย
ก่อนปลาเกิดไหมคะก่อนปลาเกิดไหม
โอ้ยมีรอยแบบการ์ตูนด้วยลูก
อุ้ยโดเรมอน
นี่ก็เป็นแบบนี้อยู่ไม่เหรอแพ็กเกจเนี้ย
ก็ยังเป็นอย่างนี้นะ การ์ตูนมันอันอมตะมั้งอมตะ
วันนี้มากมายหลายแบบมากเลยนะคะ
แล้วฝั่งอีโน่ขอนักกินด้วย นี่เป็นร้านขายของที่ระลึกของ Cup Noodle Museum เนี่ยนะคะ แต่เราไม่แวะค่ะ เราจะรีบไปโยโดบาชิแล้วค่ะ
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวา
ซ้ายขวาซ้ายเอาใช่ไหมอะ
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวา